ก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ในวันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาทำการทำเผ่าขั้น 2 แล้วก็ EVO เผ่ากันอีกแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็ต่อจากคลิปก่อนนะฮะ ก็คือตอนนี้ผมใช้เผ่าเงือก V3 อยู่นะฮะเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มเผ่ากันเลยดีกว่า นะ ซึ่ง fragment ในการสุ่มเผ่าเนี่ยก็แบบไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราเลยนะ ไป วันนี้เราจะได้ทำเผ่าอะไรมาดูกัน 3,000 จ่ายไป เผ่ามิงนี่ผมมี V3 อยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นสุ่มใหม่ ไป ตอนนี้ที่มี V3 ของผมก็จะเป็นเผ่าเงือกกับเผ่ามิงนะฮะที่มี V3 แล้ว ส่วนเผ่าอื่นยังนะฮะ อ่ะ เสียไปแล้ว 6,000 ว้าว เอาใหม่เอาใหม่ เผ่ามนุษย์นะฮะนี่ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องไปทำ V2 ก่อนนะฮะ ซึ่งไปเก็บดอกไม้นะฮะ มากับชายคนนี้นะฮะ คุยไป อ่ะฮะ ทีนี้เราก็ไปหาดอกไม้มา 3 ดอก ซึ่งเป็นดอกสีน้ำเงิน สีเหลือง แล้วก็สีแดงนะฮะ ซึ่งสีน้ำเงินเนี่ยหาได้เฉพาะตอนกลางคืนนะ สีแดงก็ไปหาตามแมปเอานะ แล้วก็สีเหลืองเนี่ยต้องตีมอนเอานะ โอเค มาตรงนี้ก็เจอสีแดงพอดีนะฮะ นี่ดอกไม้สีแดงนะ ซึ่งใกล้ๆกับคนที่ให้ quest เลยนะ ไม่ไกลกันมาก เนี่ย เดินมาจาก quest ตรงเนี้ยฟึบ มาก็ดอกไม้สีแดงที่ผมเจออยู่ตรงนี้นะฮะ และในตอนนี้ผมก็ได้มาเจอดอกไม้สีน้ำเงินนะฮะ ที่เกาะ โพเนกีฟนะฮะ นี่ อยู่นี่เลย ทางลงอยู่ไหนอ่ะอ้าวเดี๋ยวนะ ทางลงหาย เดี๋ยว อ้าวมันมีทางนี่ด้วยเหรอเนี่ย ไม่เคยเห็นนะเนี่ย สงสัยผมไม่เคยสังเกตนะฮะ เดี๋ยวนะ ทางลงอยู่ไหน หาทางลงก่อน อ้าว อ๋อ อยู่นี่ อ่ะฮะ นี่นะฮะ เกาะโพเนกีฟ ซึ่งมันก็อยู่ใกล้ๆกับเกาะแรกนั่นแหละ นั่นนะ ซึ่งหาได้เฉพาะตอนกลางคืนนะฮะ ดอกไม้สีน้ำเงิน และตัดกลับมาตอนนี้นะฮะ ผมก็ได้ดอกไม้ สีเหลืองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ คือตีมอนไปคราวนี้ผมว่าใช้เวลานานมากเลยนะ มาส่ง quest ให้ชายคนนี้นะ แล้วก็ใช้เงิน 500,000 ใช่ไหม ใช่ 500,000 ตอนนี้เราก็ได้เผ่ามนุษย์ V2 มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำต่อ V3 กันเลย โอเค เรามาต่อกันที่การทำ V3 ของเผ่ามนุษย์กันนะครับ ก็มาคุยกับคนนี้เลยคนเดิมนะฮะ เมื่อเราคุยเสร็จนะฮะ มันก็จะให้เราไปจัดการเจรามี่ ฟูจิโทระ แล้วก็บอสไดมอนด์นะฮะ ดูเหมือนตอนนี้จะมีคนมาช่วยนะ ผมไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ โอเค ตอนนี้ผมโดนบวกอยู่นะฮะ คือก็ไล่ทำ quest อยู่แล้วก็ ตอนนี้ผมเล่นเป็นฝั่งมารีนอยู่นะ โอ้โห เดี๋ยวดิ อุ้ย ลน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้ย มานะฮะบอสตัวสุดท้ายที่เราต้องจัดการ ฟึบ โอเค ทีนี้เราก็กลับไป ใต้ บอสไดมอนด์นะฮะ คุยไป โอเค ซึ่งเราต้องเสีย2ล้านนะ ซึ่งตอนนี้ตังก็จะหมดแล้ว fragment เนี่ยฟาร์มง่ายกว่าเงินอีกนะ ไป เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้ก็เผ่ามนุษย์ EVO ขั้น3เรียบร้อยแล้ว ซึ่งความสามารถของเผ่ามนุษย์เนี่ย ถ้าเรา EVO ขั้น2ปุ๊บ เราจะวาร์ปได้ไกลขึ้นนะฮะ ดูนะฮะ จากตรงนี้ไปตรงนั้น ฟึบ นี่นะฮะ มันวาร์ปไกลขึ้น แล้วมันก็ลด cooldown ลง 50% แล้วก็การ EVO ขั้น3เราก็จะได้ Last Resort มานะฮะ นี่ ถ้าเรากดไปฟึบ มันจะเป็นการเพิ่ม damage นะฮะ 10-15% นะฮะ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มีเท่านี้ก่อนละกันนะครับ